สวัสดีท่านผู้ชมท่านยินดีต้อนรับสู่เกม Lego Marvel Super Hero Universe in Paul นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น in Paul นะฮะ วันนี้นะครับ ผมมาอัดเกมนี้เนาะไม่ได้มาอัดกับคุณเจเจ คุณเจเจจะไปอยู่ที่วัน Clemens Wednesday นะครับ ขอแจ้งข่าวสารเป็นอย่างแรกเลย งั้นเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันสำหรับ คือคราวที่แล้วเนี่ย ถ้าย้อนอดีตกลับไปใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูก่อนเนาะไม่งั้นคืออันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องต่อกัน โอเคป่ะตอนนี้เราอยู่ที่ Station of Fantastic Four อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอพูดคราวที่แล้วก่อนก็คือคราวที่แล้วเนี่ย เราได้แอบแบบไม่ได้แอบเราได้ไปเจอไอ้ตัว Cosmic Cube ถูกไหมแล้วเขาบอกว่าจะเอามาศึกษาที่ Baxter Building ซึ่งรายชื่อแต่ละคนที่อยู่ใน เนี้ยที่จำได้ไหมตอนที่มันเป็น intro ตอนเปิดอะมันมีหลายๆคนเนาะซึ่งเราจะมาดูกันครับว่า EP นี้เราจะเจอกับใคร ไปกันเอาอันแรกโอ้โหได้เล่นเป็นกัปตันอเมริกา เจ๋งครับเอาเป็นอะไรคู่กับกัปตันอเมริกา ไอรอนแมนไหม ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนก็แล้วกัน โอเคครับเราไปเริ่มกันเลย โอเคอย่างแรกก็คือเอา finish line กับ เดี๋ยวดู mini kit อีกทีเนาะ โอเคไป นี่นะคะท่านผู้ชมนี่คือตึกของ Fantastic Four นี่ใครอะ ดร.วิกเตอร์หรือดร. Octopus Octavius Octavius อะไรอ้าวมันมาขโมย Cosmic Cube ครับ ขโมยไปแล้ว
Dr. Doom, it's Dr. Octopus.
นี่ คือ
I found it.
ดร. Doom ฉันคือดร. Octopus อื้อหืออย่ามายุ่งนะเฮ้ย Mr. Fantastic อะบันครับ ไปแล้ว โอ้โหนี่มันลูกน้องของดร. Octopus นี่หว่า <laughs> เอาเป็นจัดการลูกน้องมันให้ครบทุกตัวก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเจอบอสอีกที นี่ฮะจัดการในพวกนี้ให้ครบทุกตัวก่อน เฮ้ยด้านนอกไปได้ไหมไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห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  อันนี้ก็ออกไปไกลๆไป ไป นี่มันคืออะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเครื่องอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เอาละครับจังหวะนี้ครับ ซัดแหลกครับสะบั้นทันแหลกสะบั้นทันแหลกโอ้โหมาแล้ว เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมขอลองเปลี่ยนตัวก่อน ออกไปด้านนอกได้ไหม ผมรู้วิธีลงก็คือเอา2นิ้วเนี่ยมาสะบัดลงนะครับ ปิดเสียงก่อน โอเค 2นิ้วสะบัดลง โอ้โห นี่ไง มันมาแล้ว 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 โอเคครับ อ้าว นี่มันเลือกตัวพอดีมาก พอดีมาก พอดีเกินไป พอดีเกินไป ลองยิงไปซิ ด้านในมีอะไรครับ ด้านในมีอะไร โอ้โห mini kit ครับ ได้อีกแล้วไปเรียบร้อย โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยเอาคีนสวปนะครับ ก็คือลูกน้องของเคลียร์ลูกน้องของไอ้ด็อกเตอร์ออกเตอร์ออกเตเวียสอะ วิธีการลงผมรู้แล้วนะ เนี่ย อันนี้รู้จริงนะ ไม่ได้อิง ไม่ได้ติงนางนะ เฮ้อ อุ้ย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  ไอ้ จะตายแล้ว อุ้ย หืม อือหือ อือหือ น่าตูนมาก น่าโดนอะ น่าโดนอะ ถอยไป Combo Master ออกไปได้นี่ เอ้า ออกไปได้ก็สวยดีครับ ลงดีครับ อ้าว เลือกตัวบินได้ก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับท่านผู้ชม ถอยไป ถอยไป ช่วยคนได้แล้วครับ คนหนึ่ง โอเค ได้ quest แล้ว โอ้โห รอบนี้ 21 นั่นไง อีกตัวหนึ่ง โอเค 22 คินสเวฟ ได้แล้วครับ จริงๆมันอ่านว่าสวปก็ได้นะ สเวฟก็ได้ แล้วแต่ อือหือ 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 ลงไปไป ลงไปไป อือหือ เราห้ามตายนะท่านผู้ชม มี quest เยอะมาก โอเค ไม่ตายแล้ว อือหือ เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย ขอเปลี่ยนตัว โอเค เปลี่ยนตัว เดี๋ยวนะ มันคืออะไรแสงเหรอ ห้าม คืออะไรเนี่ย ด็อกเตอร์ อีด็อกเตอร์ อีด็อกเตอร์ บิน บินไม่ได้ ตี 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 ตีดิสโก้ อูฟ อูฟ ดิสโก้ เดว่า อ้าว ไม่ได้แล้ว ดิสโก้ ดิสโก้ โอเค มันหนีไปแล้วครับ อ้าว level complete โอเค ซัด โอเค โอ้โห เวลายังไม่ต้อง อ่าฮะ คูณ8 โอ้โห โอ้โห นี่คืออะไร No text อือหือ อ่าฮะ อือหือ อุ้ยสไปเดอร์แมนครับอ่าฮะ อันนี้คือเดี๋ยวผมเคลียร์ไปทีละ quest เลยนะท่านผู้ชม ก็คือว่าเราห้ามโดนในนี่ใช่ไหม แล้วเราต้องจัดการไอ้เจ้า E Doctor Octopus เนี่ยภายใน 120 วินาทีหรือน้อยกว่านั้น ยากนะเนี่ย ได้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 มามามา มาสิไอ้ลูกน้อง ลูกน้องด็อกเตอร์ น้องด็อกเตอร์ น้องด็อกเตอร์ เออ มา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  มาตัวอะไรไม่ ไอ้นั่นมาแล้วครับ ไอ้แสงสว่าง ไฟเจ้าไอ้ไฟอือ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  มาครับ มาครับ มาดิครับ รอบนี้ตั้งใจเล่นนะ อือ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 ตัวหนึ่งอีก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 ตัวหนึ่งอืม อืมอืม มากี่ตัวก็มาหมดอะมาหมดอะอืออือ อือ อือ อืม70 วิ70 วิ ไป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 70 วิอ้าวสวยครับดิสโก้มาแล้วครับรอบนี้ ผมต้องคิวมันให้ได้ โอเค อืมอืมอุ๊ย ดิสโก้ทีวายังไม่ต้อง ด็อกเตอร์ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนั่นไงนั่นไงได้แล้วอุ้ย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  อุ้ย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 โอเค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 แตกสิแตกแตกแตก แตกแตก อืมอืม สี่สองสี่เอ็ด ไฟเอ้ยเอ้ยไฟดิสโก้ไฟดิสโก้ต้องแตกดิ อืมอืมยิงด็อกเตอร์โอเค ออกโตพุสเอาได้แล้วครับ ถามว่า easy ไหม ไม่ถึง10 นาทีชนะ <laughs> มันจะไม่ easy ได้ไงเดี๋ยว นี่นี้ผมไม่ได้โกงเกะ สไปเดอร์แมนเนี่ยเดี๋ยวผมขอเคลียร์ no take damage from Doctor Octopus Laser ก่อนนะครับ ไปอย่างนั้นเดี๋ยวรอบนี้นะครับเล่นแบบชิวๆอ่ะ อ่ะมามามา นี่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 เปลี่ยนตัวสิเอ้ยเป็นไอรอนแมนกันสักหน่อย คือแบบรอบนี้ครับเล่นชิวๆครับวิ่งไปเรื่อยๆอะ วิ่งไปเรื่อยๆกับ ปุ้ม ขอยิงด็อกเตอร์ได้ไหม ยิงด็อกเตอร์ได้ไหม อยากตบมาก อยู่ด้านบนเนี่ยแหละท่านผู้ชมมันโดนตีน้อยไง เครื่องแตกไปกันแตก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  ด้านล่างเนี่ยอุ้ยคือเราไม่โดนเลเซอร์ใช่ไหม ด้านล่าง ไม่ยิงด้านล่างให้อะท่านผู้ชม ผมควรทำไงดีมันไม่ยอมยิงด้านล่างให้ ลงก็ลงอู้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  อู้อู้อืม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 เราต้องเหลือเลือดไว้ให้ไฟดิสโก้นะครับ มา ไอ้เจ้าตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อ๋อตัวใหญ่อุ้ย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 ตัวใหญ่นัก อย่าคิดว่าใหญ่แล้วจะมาสู้พี่ได้ คิดว่าใหญ่แล้วจะสู้พี่ได้น้องไอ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 ้น้อง มาแล้วครับดิสโก้ครับ รอบนี้ครับเราห้ามโดนดิสโก้อึ๊บ โอเคโอ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าเราไปได้ไปเจอกับ เราปลดล็อกกัปตันอเมริกาอ่ะฮะไม่ ผมไม่ได้สนใจตัวนี้ผมสนใจตัวนี้ครับ ซื้อแล้วสไปเดอร์แมนสอง เท่าไหร่นะ2,000 กว่านั่นแหละช่างเถอะ ไปครับเราต้องเคลียร์ดิสโก้ให้เสร็จนะฮะ เคลียร์ไม่เสร็จนอนไม่หลับครับ หลังจากที่วันนั้นผมอ่านจำได้ไหมวัน EP แรกอ่ะอ่านปุ๊บนี่นอนไม่หลับอ่ะแบบ อยากได้บิดทองอ่ะ ข้ามไป สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมาสิเก็บ อุ้ยอุ้ยตัวนี้โหดสไปเดอร์แมนตัวนี้โหดจริง ยิงแบบยิงเหมือนไอรอนแมนเลยอ่ะ เอาพี่แก ขึ้นไม่ได้เหรอ ยิง ก็ซื่อๆเหมือนกันนั่นแหละ พี่แกก็เนาะ แต่ยิงเหมือนไอรอนแมนเลยอะคือแบบโหดมาก ชอบนะอันนี้ชอบนะไม่ได้แบบโอ้โหยิงเหมือนไอรอนแมนพี่ไม่ชอบเหรอ ชอบนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบนะ ที่บ่นนี่คือชอบ มาตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ มาอีกมาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิ ด้านหลังครับด้านหลังครับ มาอีกดิมาอีกดิ ดิสโก้มาแล้วครับจังหวะนี้เราจะดูกันซิว่าเรา รอบนี้เป็นสไปเดอร์ อุ้ย ด็อกเตอร์ ออกโต โอ้ย ทำไมยิงไม่โดน เอ้ย มันไม่ยอมให้ผมยิงด็อกเตอร์ออกโตออกเตเวียซ่า อุ้ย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  เอ้ยเอ้ยอย่าโดนนะ please please เอ้ย please หยุด เออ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 อู้อุ้ยอุ้ย เอ้ย โอ้ยมีสลับด้วย ขอร้องเลิกได้แล้ว โอเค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 ยิง ยิงด็อกเตอร์ ว้า ได้แล้ว เย้ สวยครับ ไปต่ออี episode 2 chapter 2 episode 2กันเลย รอบนี้กัปตันอเมริกาใช้ตังค์ปลดล็อกเท่าไหร่เนี่ย 125รอบนี้นะคะ เราได้เล่นเป็น Mr. Elastic ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด หรือว่า Mr. Fantastic นั่นแหละ บางคนก็เรียก Mr. Elastic Mr. Fantastic เอ้า แล้วเมื่อกี้ผมเลือก โอเค โอเค เมื่อกี้ผมเลือกอะไรอะผมไม่ได้ดูอะว่าผมเลือกตัวอะไรไม่เอาฮักนะ ตัวที่ผมเลือก เอาสไปเดอร์แมนนะวุ้ย เดินมาด้านหลังได้ เอ้า โอ้ย เอ้า เอาเดินมาด้านหลังได้เฉย โอเคครับ Mr. Fantastic ครับ พี่แกโหดสุดแล้ว สไปเดอร์แมนเนี่ย ผมชอบตัวนี้นะ ในหนังแบบหนังพวกมาเวลอย่างเงี้ย สไปเดอร์แมนเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลยนะ คือแบบเขาพี่แกเป็นเด็กอะเด็กใส่ซื่ออะ ลงมาลงมาลงมา เออนั่นไม่ทำไร ใช้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เดี๋ยวนะอู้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 เมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงไหนเนี่ย อือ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 โอ้ยลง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  รอบนี้นะคะผมเล่นเชี่ยวชาญ ลง โอเค Mr. Elastic ครับ พี่แกไปไหนอะ เอาตายเลย What ตายเลย What the heck แตกเลย เฮ้ยแตกเฉยเลยอะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมแตกผมงงนะเมื่อกี้คืองงแบบ งงอื้อฉาวเลยนะว่าแตกได้ไงวะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเล่นพิเรนอะไรนะครับ คือเขาเกมเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เราเล่นแบบเป็นตัวบินแล้วเราขึ้นไปผมก็ใจเกมอยู่นะ แต่เราเล่นแบบเป็นโกงไงเป็นตัวบินแล้วขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของ Mr.แฟนทาสติกครับ ป้ายสัญญาณทำลายไปก่อนเนี่ย เวลายังไม่ต้องไปสนมันนะ โอเค พลังวิเศษของพี่แกก็คือรอด อุ๊ย เจ็บ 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 เรื่องบ้างนะว่าคุณก็เจ็บเป็น อยากได้หัวใจ อึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยพี่แกเป็นมนุษย์ยางยืดครับพี่ อ๋อ แฟว โอ้โห เจ๋ง เดี๋ยวไม่ <laughs> ช่วยสแตลีได้เฉยเลย ตลกอ่ะโอ้ยอุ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 ้ยแน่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  อุ้ยอุ๊ฟเลยนะเจ็บ โอเคครับตอนนี้เหมือนเราอยู่บน หลังคาของ ใครสักคน อู้ Go out please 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 go out โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายไอ้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตีอีกรอบเดียวคือแตกนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไปออกไปออกไป เดี๋ยว เอามาเอาเอามาอุ้ย อุ้ยพี่แก พี่มีสมัยน่าจิกตาย สะดุ้งเลยค่ะ เลือดลดวูบเลยอ่ะ อีพวกตัวพวกนี้ก็มากันจ้า มากันจ้ามากันจ้า เราคีนสวปครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย ข้ามก็ได้นี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อกี้ผมก็คิดว่าจะเป็นฟงเป็นไฟ อะไรอ่ะ เอ้า ดีเนาะ เลือกตัวอะไรก็ อุ้ย เดี๋ยวนะ ไปไหนอะเนี่ย ไปไหนอะเนี่ย ดีเว้ย เอ้า ผ่านเฉย อันนี้ผมงงจริงนะท่านผู้ชมคือ what เอาลงมาอีก ท่านผู้ชมอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะ งงมากตอนนี้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เอา ดีเว้ย โอ้มีหินม่วงด้วย เอามันไปท่านผู้ชม ลาวามาไหนอะ อันนี้ แล้วทำไมตอนลงลาวามาเนี่ย เอ๊ะ ท่านผู้ชมงงเต้เลย เดี๋ยว งงเต้เลย เอ้าแล้วก็ไปไม่ได้ด้วยนะเอ้า ฉันมาทะ อุ้ยอุ้ย <laughs> เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้แมปนะคือมันมาเองนะท่านผู้ชม ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจแมป มันคืออะไร เฮ้ย episode 2นี่เล่นมัน ไป ใครอะเนี่ย บินได้ไหมอะ เอ้า ลงไป เดี๋ยว what อีกแล้ว วุ อุ๊ฟ เอา แปลกเนาะท่านผู้ชม คือเรายังไม่ทันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเจอแบบ ท่านผู้ชมเข้าใจ แบบความแปลกประหลาดปะ อยู่ๆก็ คือผมก็ไม่คิดว่าจะได้มาเล่นเป็น แบบเล่นสไปเดอร์แมนแล้วมันจะพอดงพอดี พอดิบพอดีอะไรขนาดนี้ ได้ clean sweep อีกแล้ว เดี๋ยวนะด้านหลังมีอะไรอ่ะ อ่ะ เออ ดี ได้หินม่วงมาอีก <laughs> ท่านผู้ชม รอบนี้เล่นหนุกนะ หนุกนะ หนุก ไปด้านหน้าได้ไหม ไปไม่ได้ อ่ะ ลง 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 โอเค มันบอกมันให้เข้ามาทางนี้ อ้าว What the fuck? What the fuck? I don't know anything. จัดการด็อกเตอร์สแตลีอ่ะ คูณ10ยังไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ don't use tag move <laughs> tag move อีกแล้ว โจนาเจมสัน เดี๋ยวผมต้องการเคลียร์ quest ก่อนนะท่านผู้ชม เอาเป็น Perform A 10 combo 10 combo Defend 3 enemy with tag move เอา 10 combo กับ tag move ก่อนก็แล้วกัน ไปไป นี่แต่รอบนี้เยอะนะ นานนะท่านผู้ชม ถ้าสมมติเราจะเคลียร์ด่านอะ หรือว่าจะเอาเป็นด็อกเตอร์ก่อนดี เอาแบบ เอาเคลียร์ด่านก่อน ความเร็วก่อนดีกว่า ในเมื่อเราจะไม่ได้ไอ้นี่กันแล้วเนาะ เออ ว่า โอ้ยเจ็บ เจ็บ เอ้า ตายเลย What เดี๋ยว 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 คือ What the ผมตีมันไม่ได้ มันไม่ยอมให้ผมตีอ่ะ What the stuck What the stuck คืออะไร โอเค อย่างนั้นก็เดี๋ยวใช้ Combo Master เอาชนะภายในเวลาก่อน ออกไป ออกไป อุ้ย คนจะเอาชนะในเวลาอยู่ ยิงมัน อุ้ย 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 ลำไย ลำไย ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ 2 บาท 50 2 บาท บ้า เล่นอะไรของผมก็ไม่รู้ ประกอบ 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 นะฮะ แล้วก็ใช้ดีดไป ต้องไปสนอะไรครับ เดินไปเลย เดินไปเลย ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสน เดินไปครับ เดินไป อะไรอ่ะ มัน อันนี้เขาให้ประกอบอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ว่าแบบทางกลับอะนะ เออ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งนะ ขอประกอบก่อน เอ้ย เอ้ย เอา เฮ้ยเอ้ย เมื่อกี้จริงๆ คือหล่นเสร็จปุ๊บ รอด แวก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  อ้าว Doctor is out ผมเอาเวลาก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นเนาะ ลงมา แล้วก็เปลี่ยนตัวเร็วๆๆๆอึ๊บ เปลี่ยนตัวอ่ะฮะ เปลี่ยนตัวอ่ะฮะ ไปต่อ อ๋อ ว่าไงด็อกเตอร์ ผมผ่านไปแบบชิวๆเลยนะเนี่ย เนี่ยแหละท่านผู้ชมของการเล่นของตัวที่บินได้ นี่เกมมันเป็นอะไรเนี่ย อ้าว level complete ท่านผู้ชมผมแนะนำให้เล่นสไปเดอร์แมนสูง โอ๊ยตลก ต่อไปก็คือ tag move มาเอาใหม่ เอา tag move ใหม่ครับ รอบนี้ ผมจะใช้เป็น tag move ของ เจ้า ฮัก ก็แล้วกัน ก่อนที่จะรีบปิดคลิปนะ หรือว่าจะปิดคลิปเลยดี ช่างมันเถอะ เดี๋ยว เอาเป็น tag move ก่อนดีกว่า เล่น ฮะ ไปวิ่งไป ไม่ต้องตี ไม่ต้องตี บุ้ม ประกอบอยู่ ประกอบอยู่ อย่าตี อย่าตี ขอร้อง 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 ไป มันจะมีตรงนึงที่มันจะมีแบบ three enemy เลยอะ ตรงไหนวะที่มี three enemy เลย ตรงนี้ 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 ตรงนี้เนี่ยแหละ เปลี่ยนเป็นฮัก ฮักมาแล้ว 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 อึ๊บ อึ๊บ ปุ้ม yeah เทป เอ้า ไม่ได้ quest อีก ทำไมไม่ได้ quest อีกอะ What อย่าบอกนะว่าผมจำ tag move ผิด Tag move คือการใช้อย่างนี้เหรอ เออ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 เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอาเอาเออดีแฮะ เอาได้ tag move แล้ว โอเคท่านผู้ชมก็ ไปดิ แว็กกี้อยู่นั่นแหละ โอ้ยฮักเดินไม่ได้ตัวใหญ่เกิน อ๋ออ๋ออ๋อ ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเล่นชิวๆครับท่านผู้ชม เกมนี้ก็เล่นเพลินๆก็ได้ ชูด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 ุนดุนดุน ดุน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  อ๋ออย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วท่านผู้ชม เดินมา อีบาเอ้ยเกือบตาย หุย1 วิ ทำไปได้ไงเนี่ย โอเคก็สักประมาณนี้ก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็น่าจะเห็นตามปกคลิปนะตอนนี้คลิปปกคลิปออกแล้วก็จะเป็น อะไรอ่ะ เป็นอะไรนะ กัปตันอเมริกาและ Mr.แฟนทาสติกปะทะ Doctor Octopus นะครับก็อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ